สวัสดีครับ นี่ก็มาพบกันเหมือนเดิมครับในช่องคนอีสานออนไลน์นะครับ กะ สีผ้าเบิง งัว เหมือนเดิมแหละครับผมมีอย่าง นี่ครับงัวของเรานี่ครับ <laughs> ไปเบิงเลยครับผม งอนงัวงามคอกไม้ไผ่ครับผมไป นี่นะครับโอ้โห นี่ครับ มาเบิ่งกันเลย ตัวแรกนะครับ ยำยัง ยำอะไร นี่ครับตัวแรกของเรา ตัวเมียนะครับตัวนี้ เนี่ย นี่ก็เหมือนกัน ข้อนี้สองตัวนะครับ ตัวต่อไป เออ เปิดของเราบอยู่ครับผมก็เลยเดี๋ยวมานำเสนอเองแต่ของเรา ไปธุระครับผม ก็เลยได้ได้มาแล้วก็เดินตรงท้ายนะ <laughs> ว่าหน่อยหน่อย ว่า ว่าหน่อย ว่าหน่อยครับตัวนี้ แต่หักอยู่ เอามาถึงงานครับน่ารักแห้งก็ถือว่าน่ารักครับผม กับตัวเมียไอ้แม่เขายาวสองตัวนะครับเนี่ย ยางอ่อนไปทั้งปีครับผมเอ้ย เดี๋ยวนะครับ ฝนตกครับจืดนะ นี่คือรางอาหารไหม เฮ็ดง่ายๆนะครับผมคอกไม้ไผ่ เป็น อันนี้ มันคือจังหลายนะ นี่ครับ น้ำมันนี่บ้างเออมันนี่บ้างเนาะ นี่ครับบริเวณมาไกลหน่อยนะครับ มาไกลหน่อยเนี่ย สับงง <laughs> แต่ฮะครับผม มาถึงขันครับ ว้าวนะแต่ว่าก็โอเคครับงัวน่ารักดีครับ ออกมันกันนาฮักแค่นี้นี่ดิ ว้าวหน่อย ผมมักงัวที่มีเขา เนี่ยตัวเมีย ผสมเหรอ ผสมซีไว้แล้วบ่ อ๋อ ตัวนี้ผสมไปแล้วครับผสมเทียมลูกซีผสมซีไว้ไปแล้วบ่ ไอ ออกกันหำก็จะอธิบาย นี่ครับตัวตัว ตัวนี้มันตัวไหนตัวไหนตัวนอก โอ้ตัวนั้นนั่นปุ่นครับปุ่นตัวปุ่นครับ หำออกไหม ออกก้อนตัวนั่นมันมาบัง เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับตัวที่ผสม คือตัวที่อยู่ข้างเออ คือจากออกกล่องแท้อืม คราวนึงเดี๋ยวจะไปถ่ายตัวตัวเดียวเลยก็ได้ เอาไปก่อนเร็ว มีหอนงอนอีกโอ้ย ออกไปออกไป แล้วก็ปลูกหญ้าไปงัวกินนะครับนี่คือนี่ครับหญ้า กินนี่ หากินนี่นะครับอยากกินนี่นะครับ ง่ายๆนะครับของเรา เดี๋ยวไปเบิ่งว่าตัวนั้นลูกลูก นี่ตัวตัวนี้นะครับไอ้ผสมไอ้ซีไวแล้วก็เอ่อ ตัวออกแล้ว <laughs> ตัวแล้วนั่นล่ะ <laughs> โอ้ย อ่าตายโดนกันเลยครับ อันว่าตามนั้นนะครับ <laughs> ครับ กึกงึก โอ้ย รอตัวละ รอตัวละเนี่ยนาน เอกรอที่ละคันแม่นในกล่อง อืม ไอ้คอกแรกเป็นไอ้ง่วนอาคมบ่ ง่วนอาคมมาฝากไว้ตัวได้กันนะ เอ้าถือว่าเราง่วนเราเห็นไหม บ่ เป็นทั้งง่วนเจ้าที่ขนาดโอ้ นั่นละตัวนี้เห็นว่านั่น รถตัวไหนนั่นสมศรีวายเนาะ เห็นแล้วบอกเคยบอกฟังอยู่ อยู่แต่แถวยายเขาแล้วก็บอกเคยกูยัง อืม โอเคครับผม เอ่อพ่อหอมปากหอมคอครับนิดๆหน่อยๆครับคลิปไม่ยาวนะครับผม พามาเบิ่งไอ้งัวขี่ผ่านมานะเออมันงามอีกอย่างก็หูจักกับเรานำเอิญวันนี้ไอ้แกไม่อยู่นะครับอยู่แต่ยายครับก็ไม่รู้เรื่องอะไรผมก็เลยมาถ่ายให้ดูคร่าวๆไปงั้น ไปงั้นแหละ <laughs> สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ทางได้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับกับผู้บ่าวน้อยครับผม ตามนั้น